หน้างานศพที่วัดของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ขณะที่พระสงฆ์กำลังสวดศพอยู่นั้น เก่ง ซึ่งเป็นลูกเขยของคนที่ตาย ได้มองเห็นเงาของแม่ยายตัวเองยืนอยู่ข้างโลงศพ เงาของเธอนั้น ดูเหมือนว่ากำลังจับจ้องมาที่ลูกชายทั้งสองของเธอ ที่นั่งฟังพระสวดอยู่เบื้องหน้า ด้วยสายตาที่ไม่พอใจอย่างมาก ดวงตากลมโต เหลือกลาน ที่ดูโกรธเคืองอย่างหนัก ใบหน้าของยายคนนั้น ดูบูดบึ้ง และมีร่องรอยของความเคียดแค้นอยู่เต็มไปหมด จากนั้น เงาของผู้ตาย ก็ค่อยๆเดินออกมาจากมุมมืด และตรงเข้ามาหาลูกชายทั้งสองอย่างช้าๆเดินมาทีละก้าว ทีละก้าว และหยุดนิ่งข้างหน้าพวกเขาทั้งสองคนห่างกันไม่ถึงคืบ ใบหน้าแทบจะชิดกัน ดวงตาจ้องเขม็งไปที่ชายทั้งสอง มันเป็นภาพที่น่าสยดสยองมากๆสำหรับคนที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบเก่ง แต่ลูกชายทั้งสองคนนั้น ดูเหมือนจะไม่รู้สึกตัวถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่อย่างใด ถึงเก่งจะเป็นคนที่มีสัมผัสและเจอเรื่องแปลกๆอยู่บ้าง แต่ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นสิ่งที่มันน่ากลัวมากมายขนาดนี้ต่อหน้าต่อตา มันน่ากลัวตรงที่เห็นผีอยู่ข้างหน้า แต่ต้องแกล้งว่ามองไม่เห็น และต้องสงบเก็บอาการตัวเองไม่ให้ใครรับรู้นั่นแหละ มันกลัวแทบจะขาดใจก็ตรงนั้น หลังจากเสร็จพิธีสวด แขกเหรื่อก็เริ่มเดินทางกลับ เนตรที่เป็นลูกสาวคนสุดท้องของยายแสงคนที่ตาย และเป็นแฟนสาวของเก่ง ได้สังเกตถึงความผิดปกติของเก่งตั้งแต่ในพิธีสวดแล้ว พอเสร็จจากการส่งแขก จึงได้เข้าไปถามไถ่เก่งว่าเกิดอะไรขึ้น เก่งจึงได้เล่าให้ฟังทั้งหมด ว่าได้เจอกับอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้ ห้องสิงสู่เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเก่ง หนึ่งในผู้ที่มีสัมผัสเรื่องเหนือธรรมชาติอีกคนหนึ่ง ที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวสุดหลอนนี้ให้ฟัง มันเป็นเรื่องของครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งของยายแสงที่จังหวัดชุมพร ยายแสงมีลูกอยู่3คนพี่ชายคนโตชื่อพงษ์ พี่ชายคนกลางชื่อว่าพัด และเนตรลูกสาวคนเดียวและเป็นคนสุดท้อง ซึ่งเป็นแฟนสาวของเก่งนั่นเอง เนตรได้แตกออกมาไปอยู่บ้านของเก่งที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยายแสงได้ตายไปจากอาการเส้นเลือดในสมองแตกด้วยวัย 64 ปี คืนนี้เป็นงานสวดศพคืนแรก แขกเหรื่อก็มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เพราะตัวของยายแสงเองมีคนรักและนับถือมากมายแกเป็นคนใจดี ถึงจะเป็นชาวบ้านธรรมดาที่เปิดร้านขายของชำเล็กๆแต่แกก็เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทั่วไป ย้อนกลับมาที่งานศพ เก่งแปลกใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า ว่าทำไมแม่ถึงได้ทำหน้าตาโหดเหี้ยมอำมหิตให้กับลูกชายทั้งสองคนขนาดนั้น ที่เก่งได้เล่าให้เนตรฟังทั้งหมด เนตรเชื่อเก่ง เพราะเธอรู้ดีว่าแฟนของตัวเองเป็นคนที่มีเซนส์ขนาดไหน แต่เนตรก็ยังไม่ได้เล่าให้พี่ชายทั้งสองคนฟัง เพราะยังอยู่ในช่วงโศกเศร้า และท่าทีของแม่ที่แสดงออกมานั้น มันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ งานสวดอภิธรรมผ่านมาจนถึงคืนที่3ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย บรรยากาศงานศพที่ควรจะเงียบสงบและเต็มไปด้วยความอาลัย มันกลับกลายเป็นงานที่มีเสียงดังเอะอะโวยวาย และมีความขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด เสียงทะเลาะกันได้ดังขึ้นหลังศาลาที่กำลังมีการสวดศพนั้น เนตรกับเก่งได้เข้าไปดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็ได้พบว่าพงพี่ชายคนโตนั้น ได้ยืนคุยอยู่กับเจ้าของร้านโต๊ะจีนอยู่ในมุมมืด ทั้งคู่มีท่าทางซีเรียส และเกือบจะลงไม้ลงมือกัน เก่งเห็นท่าไม่ดี จึงเข้าไปห้ามไว้และถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น พอทั้งคู่อารมณ์เย็นลง เรื่องราวทั้งหมด ก็ได้ถูกเปิดเผยออกจากเจ้าของร้านโต๊ะจีน ว่าทางเรา ได้ติดค่าอาหารเข้าไว้ ตกลงว่าจะจ่ายค่ามัดจำก็ไม่ได้จ่าย พอวันที่3คือวันนี้ มันเป็นวันสุดท้ายที่นัดมารับเงินค่าอาหารเลี้ยงแขก พอมาเก็บเงินแล้ว พงก็บอกว่ายังไม่มี และไม่รู้ว่าจะเอาจากไหนมาให้ ทั้งเนตร พัดที่เป็นพี่ชายคนรอง และเก่งที่อยู่ตรงนั้น ต่างคนคือต่างงงกันมากว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะพี่พงษ์เป็นคนที่จัดการเรื่องเงินทั้งหมด ทั้งเงินฌาปนกิจที่ได้มาหลายแสน ไหนจะเงินประกันชีวิตของแม่ และเงินที่ได้จากร้านอีกมันจะไม่พอจ่ายค่าอาหารแค่ไม่กี่หมื่นได้ยังไง ทั้ง 4-5 คนมองหน้ากัน กับท่าทางของเจ้าของร้านโต๊ะจีนที่เริ่มคุกรุ่นมาอีกรอบ พงษ์และพัดเห็นท่าไม่ดี ก็ได้เดินออกไปจากวงนั้นตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ เหลือแค่เนตรกับเก่ง ถ้าปล่อยให้เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปท่าทางจะไม่ดีแน่ เพื่อให้เรื่องมันจบๆเก่งก็เลยโทรหาเพื่อนเพื่อหยิบยืมเงิน สักครู่หนึ่ง ก็มีเงินโอนเข้า ทั้งเก่งและเนตรก็เลยได้โอนเงินให้เจ้าของร้านโต๊ะจีนไปทันที 40,000 บาท และทั้งหมดก็แยกย้าย โดยที่เก่งไม่ได้เล่าให้ใครฟังสักคน ว่าตลอดเวลาที่ยืนทะเลาะกันอยู่หลังศาลานั้น ยายแสง ได้มายืนอยู่ข้างๆลูกชายสองคนนั้นตลอดเวลา และหน้าตาท่าทาง ก็ดูโกรธมากๆไม่ต่างจากวันแรกที่เก่งเจอเลยแม้แต่น้อย วันต่อมาเป็นวันเผาศพของยายแสง พิธีการผ่านไปอย่างเรียบร้อยไม่ติดปัญหาอะไร แต่มันมีเรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งสำหรับครอบครัวนี้ ที่จะต้องกลับไปจัดการและเคลียร์ให้เรียบร้อย บ้านของยายแสงนั้นเปิดร้านขายของชำ มีฐานะปานกลางค่อนไปทางมีอันจะกิน ที่บ้านยายแสง มีพงที่เป็นลูกชายคนโตและแฟน กับลูกสองคน พงเป็นคนจัดการเรื่องราวทั้งหมดที่อยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องร้าน และจิปาถะ เพราะเห็นว่าเป็นคนดูแลแม่มาแต่ไหนแต่ไร สำหรับพัด พี่ชายคนรองก็อยู่บ้านหลังเดียวกันกับยายแสง แต่พัดโสดไม่มีแฟน พัดทำงานโรงงาน ไม่ค่อยได้มาวุ่นวายเรื่องทางบ้านเท่าไหร่ อะไรต่างๆก็ให้แม่กับพี่พงษ์เป็นคนจัดการเองทั้งหมด ส่วนเนตรเอง ได้แต่งออกไปอยู่กับเก่งได้เกือบ10 ปีแล้ว นานๆจะแวะมาเยี่ยมแม่เยี่ยมบ้านบ้างเป็นบางครั้ง ครอบครัวนี้ดูแล้วก็น่าจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครอบครัวหนึ่ง แต่ความจริง มันไม่ใช่ ตกเย็นของวันนั้น หลังจากที่เก็บกระดูกของแม่เสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็นัดแนะกันไปพร้อมหน้ากันที่บ้าน เพื่อพูดคุยหารือกันถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด ความจริงทุกคน นัดทานข้าวเย็นกัน แต่อารมณ์และบรรยากาศ มันไม่ชวนให้กินอะไรได้ทั้งนั้น พอทุกคนมาถึงบ้าน ผมก็ได้ให้ลูกทั้งสองคนของเขา ขึ้นไปรอข้างบนห้อง เนตรกับเก่งมาถึงบ้านช้ากว่าคนอื่น เพราะไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายงานศพที่ยังค้างๆอยู่ ปกติเก่งจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะบังคับตัวเองได้ ว่าจะเปิดหรือปิดให้เห็นภูตผีวิญญาณต่างๆ แต่สำหรับผีของแม่นี้ เก่งพยายามปิดแล้ว พยายามกลั้นเอาไว้แล้ว แต่มันก็ยังทำไม่ได้ เก่งได้เห็นแม่เกือบจะทุกอิริยาบถ แม้กระทั่งตอนนี้ เก่งจอดรถไว้ที่หน้าบ้าน ร่างของยายแสง ที่ใหญ่โตสูงกว่าบ้าน ได้ยืนคร่อมบ้านเอาไว้ทั้งหลัง มองลงมาที่ทุกคนที่อยู่ในบ้าน ด้วยดวงตาที่แดงก่ำเบิกโพลง เก่งรู้ว่าแม่ไม่ใช่เปรต แต่ด้วยพลังความโกรธแค้น จึงทำให้เนื้อตัวของยายแสง ได้มีพลังอำนาจแผ่กระจายมากมายขนาดนี้ได้ เก่งได้เกาะแขนของเนตรเดินเข้าไปในตัวบ้าน ด้วยท่าทางที่เนื้อตัวเกร็งกระตุกอยู่ตลอดเวลา เพราะความกลัวสุดขีดกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่บนหลังคาบ้านนั่นเอง บรรยากาศในห้องรับแขก ต่างคนต่างอยู่กันคนละมุมห้อง ทุกคนเงียบไม่มีใครเริ่ม เนตรที่เป็นคนเล็กสุดในบ้าน เลยได้ถามพงว่าเงินทั้งหมดของแม่ได้หายไปไหน ทั้งเงินฌาปนกิจ เงินประกันชีวิต และเงินที่ขายของในร้านทุกๆวันมันเยอะมาก แล้วทำไมยังไม่พอจ่ายค่าอะไรเยอะแยะไปหมด แม้กระทั่งเงินใส่ซองพระยังไม่มี มันหมายความว่ายังไง ท่าทางของพงอึกอักอยู่ตอนแรก แต่พอสักพัก ก็ได้พูดออกมาเยอะแยะมากมายไปหมด ความหมายของมันก็คือ พงบอกว่าพงเป็นคนดูแลแม่มาแต่ไหนแต่ไร ดูแลดีมาตลอด ทุกอย่างพงก็ต้องได้ ส่วนเงินที่ได้มานั้นมันนิดเดียว ไม่พอจ่ายหรอก เนตรเองหรือพัดเองก็ต้องช่วยกันออกบ้างสิ ไม่ใช่ให้พงออกแค่คนเดียว ตัวของแม่เองหรือบ้านช่องแต่ละคนก็ไม่เคยมาช่วยดูแลอะไรกันเลยสักอย่าง คำพูดพวกนี้ ฟังดูแล้ว มันก็เหมือนคำพูดของคนโตคนหนึ่งที่พูดออกมาแล้วดูน่าฟัง และมันเหมือนการเตรียมคำพูดพวกนั้นมาเป็นอย่างดี แต่สำหรับเนตร เก่ง และพัด พอฟังดูแล้ว มันเหมือนเป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัวสุดๆ เนตรบอกว่า ไม่ใช่ว่าไม่อยากออกช่วย แต่ในเมื่อเงินฌาปนกิจเราก็มี เงินประกันของแม่เราก็ได้ แล้วทำไมเราจะต้องมาควักเนื้อกันเอง เงินพวกนี้ ที่ทำไว้ก็เพื่อเอามาใช้ตอนที่เราตายไม่ใช่เหรอ พงเริ่มเอะอะโวยวายเสียงดัง เหมือนจะเถียง หรือไม่ยอมรับความจริงในทุกๆอย่าง ทันใดนั้น เก่งก็โพล่งออกมาเสียงดังด้วยความตกใจกลางวงสนทนาว่า แม่ อย่า ทุกๆคนหยุดนิ่ง แล้วก็หันไปมองที่เก่งพร้อมๆกัน จากนั้นเพียงแค่เสี้ยววินาที กรอบรูปของยายแสงที่วางไว้อย่างดีที่ชั้นวาง มันได้ตกลงมาที่พื้นแตกกระจายเสียงดังไปทั่วบ้าน บรรยากาศในบ้านมันได้เปลี่ยนไปทันที จากที่เมื่อกี้มีเสียงดังเอะอะโวยวายน่ารำคาญ กลับกลายมาเป็นความเงียบสงัด ดูวังเวง ทั้งๆที่ตอนนี้คนก็อยู่กันเต็มบ้านไปหมด เนตรที่ท่าทางตกใจอยู่พอสมควร พยายามรวบรวมสติ แล้วถามเก่งด้วยน้ำเสียงที่สั่นๆ ว่าเมื่อกี้เก่งเห็นอะไร ตอนแรกเก่งไม่อยากพูด เพราะมันเป็นเรื่องที่เก่งเจอคนเดียว เห็นคนเดียว พูดไปจะมีใครเชื่อ แต่คิดไปคิดมา เรื่องราวมันก็มาถึงขนาดนี้แล้ว และเก่งก็อยากรู้เรื่องราวทั้งหมดด้วย ว่ามันเป็นยังไง เก่งก็เลยเล่าให้ทุกคนฟังว่า ตั้งแต่งานศพของแม่แล้ว ทุกคืนแม่จะออกมา และมีท่าทางไม่ค่อยพอใจพี่สองคนเท่าไหร่ แกออกมาทุกคืน แม้กระทั่งวันที่เผา แม่แกได้ยืนข้างๆโลงของแกอยู่ตลอดเวลา แต่มันผิดปกติตรงที่สายตาของแม่นั้น มันไม่ได้ลดละจากการมองแบบอาฆาตมาตร้ายพี่สองคนลดลงไปเลยแม้แต่น้อย นับตั้งแต่ตอนแรก จนถึงเมื่อกี้ที่เจอ แม่ได้ยืนอยู่ข้างๆพี่สองคนเหมือนเดิม เก่งไม่รู้ว่าแม่โกรธอะไรพวกพี่นักหนา แต่ที่แน่ๆ ถ้าจะให้พูดเป็นภาษาที่ฟังไม่ได้ แม่แกแทบอยากจะฆ่าพี่สองคนให้ตายตามแม่แกไปยังไงอย่างนั้น ความโกรธมันรับรู้ได้ถึงระดับนั้น ทั้งหมดทุกคนขนลุกซู่พร้อมๆกัน แต่ก็มีเสียงที่เริ่มเอะอะโวยวายของพัดได้ดังเข้ามาบ้าง หลังจากที่เงียบมาตลอด พัดบอกว่าเก่งจะไปรู้ได้ยังไง เป็นใครมาจากไหน มาพูดจาแบบนี้ ท่าทางของพัดไม่ค่อยจะพอใจเก่งเอามากๆ และดูเหมือนจะเอาเรื่องซะด้วยซ้ำ เนตรเห็นท่าไม่ดี ก็เริ่มห้ามศึก และก็บอกว่าให้พัดใจเย็นๆก่อน ท่ามกลางความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ตอนนี้พงที่เป็นคนโต คนที่มีท่าทางก้าวร้าว และไม่ฟังใครมาตลอดตั้งแต่แรก ได้นั่งซบที่โต๊ะ พร้อมกับได้เริ่มร้องไห้ออกมา และพูดออกมาว่า ผมขอโทษ ผมขอโทษ พงพร่ำเพลออยู่อย่างนั้น พงได้เงยหน้าขึ้นมามองที่ทุกคน แล้วก็พูดบอกว่า ใช่ แม่มาหาพี่ทุกวันในฝัน แม่มาในสภาพที่แม่ไม่สวยเลย แม่ดูแย่มาก และก็โกรธมาก แต่ไม่รู้จะทำยังไง พงรู้สึกเสียใจ ระหว่างที่พงพูด เมียของพงก็คอยสะกิดว่าไม่ให้พูดอยู่บ่อยๆ แต่พงก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วตอนนี้ พงหันไปมองที่เก่ง แล้วก็ให้เก่งว่าต่อไปได้ เก่งได้ชะงักไปพักหนึ่งกับท่าทางของพงที่แสดงออกมา เก่งได้เล่าต่อไปว่า เมื่อกี้ที่เก่งได้ตะโกนออกมาว่าแม่อย่า นั่นคือตอนนั้น แม่กำลังจะเอากรอบรูปของแม่เองฟาดลงไปที่หัวของพง ด้วยความที่เก่งตกใจ เก่งเลยควบคุมความกลัวของตัวเองไม่ได้ ความจริงเก่งกลัวมากที่มาเจอแม่ในสภาพแบบนี้ แต่ด้วยความที่คิดว่าแม่คงทุกอกทุกใจมากๆ ถึงได้อยู่ในสภาพแบบนี้ เก่งเลยก็ต้องฝืนความกลัว มองดูพฤติกรรมของแม่ที่ได้กระทำกับลูกๆทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ตอนนี้วิญญาณของยายแสงรู้แล้วว่าเก่งเห็น และสามารถสื่อสารกับยายแสงได้ ทุกคนตอนนี้รวมถึงเนตรและเมียของพงที่อยู่ด้วยตั้งแต่ต้น ได้ร้องไห้ออกมา แต่สำหรับอารมณ์ที่ทำให้แต่ละคนร้องออกมานั้น มันต่างกัน มีทั้งเสียใจ คิดถึง สำนึกผิด และหวาดกลัว เนตรถามเก่งว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ แม่เป็นอะไร หรือแม่ต้องการบอกอะไร เก่งถามเนตรและทุกๆคนว่าแน่ใจหรือเปล่า ว่าจะให้เก่งพูด ทุกๆคนพยักหน้าแบบกล้ำกลืนฝืนทน ทุกคนคิดว่าเก่งไม่ได้มาล้อเล่น เพราะเขาก็คือหนึ่งในลูกหลานเหมือนกัน และทุกคนรู้ว่า เก่งคือของจริงมานานแล้ว เก่งได้บอกว่า ให้พงไปเอาโฉนดที่ดิน3แปลง ออกมาจากห้องนอนของตัวเองบนชั้น2ลงมาที่นี่ ให้พัดไปเอาทอง3 บาท ที่ซ่อนไว้ในกระเป๋าที่ทำงานออกมาคืนพี่น้องให้หมด ให้แฟนของพงเอาเงินขายของในร้านที่แอบอุบอิบไว้ และเอาเงินค่าดอกรายวันที่ไปเก็บมาไว้ส่วนตัว เอามาคืนไว้ที่กองกลางให้หมด พอแต่ละคนได้ยินที่เก่งพูด ท่าทางก็เหม่อลอย เหมือนถูกจับได้ เป็นร่างที่ไร้วิญญาณหมดอาลัยตายอยาก เดินไปคนละทิศคนละทาง ไปตามที่แม่ได้บอกผ่านเก่งมาว่าให้แต่ละคนทำอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่ที่แม่ตายแม่บอกว่าไม่ได้อยากโทษใคร มันคงเป็นเวรกรรม แม่ได้ตายไปด้วยความผิดหวังเสียใจและเครียดแค้น ทั้งที่ที่จริงแล้ว ที่แม่ได้เส้นเลือดในสมองแตกตายนั้น เนื่องมาจากแม่ได้รู้เห็นพฤติกรรมแย่ๆของลูกแต่ละคนนั่นเอง พงได้เอาใบโฉนดลงมา แต่ทั้งหมดมันเป็นใบถ่ายเอกสารไม่ใช่ตัวจริง พลิกอ่านดูที่สลักหลังเอาไว้ มันมีการโอนกรรมสิทธิ์จากยายแสงมาเป็นชื่อของพง ก่อนวันที่ยายแสงจะสิ้นเพียงไม่กี่วัน และตอนนี้พงได้เอาไปจดขายฝากไว้หมดแล้วทั้ง3ใบ ได้เงินมา 5,500,000 บาท และเงินทั้งหมด พงกับเมียก็นำไปใช้หนี้ที่เกิดจากการกู้หนี้ยืมสินมาทำธุรกิจที่เจ๊งแล้วเจ๊งอีกไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ พัดได้เอาสร้อยทองออกมา3เส้น เส้นละบาท ทั้งหมดเป็นสร้อยทองของแม่ ซึ่งพงก็จำได้ และกำลังหาอยู่ว่ามันหายไปไหน เก่งบอกว่าแม่มีมากกว่านี้ แม่มีเป็น10 บาท แต่พัดได้เอาไปขายหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่3 บาท พัดได้แอบเอาทองของแม่ไปขาย และนำเงินที่ได้มาทั้งหมด ไปใช้หนี้การพนันออนไลน์ ที่ตอนนี้พัดติดงอมแงมแบบถอนตัวไม่ขึ้น แน่นอน เงินประกันของแม่ร่วม1,200,000 บาท และเงินฌาปนกิจศพของแม่ที่ได้มาราวๆ 300,000 บาทนั้น มันก็มลายหายไปจากการใช้หนี้ใช้สินของลูกๆแต่ละคน แบบตามกลับคืนมาไม่ได้แล้ว แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ห่วงสมบัติ เพราะที่ทำที่สร้างมาทั้งหมดนั้น ก็เพื่อเอาไว้ให้ลูกๆทุกๆคนนั่นแหละ เอาไว้ให้เท่าๆกัน และแค่พอมีเอาไว้ทำศพของตัวเองตอนตาย แต่นี่มันไม่ใช่ มันผิดไปหมดทุกอย่าง ลูกหลานก็ได้ไม่เท่ากัน แค่เงินขวัญถุงจากเจตนาของแม่ที่ตายไป ที่อยากจะให้ลูกๆทุกคนเท่ากัน เนตรเองก็ยังไม่ได้แม้แต่บาทเดียว มีหนำซ้ำ แถมยังเป็นหนี้เป็นสินจากการหยิบยืมที่อื่น มาจ่ายค่างานศพของแม่เองอีกต่างหาก เก่งบอกว่า ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ไปไหน และไม่รู้ว่าแม่จะกลับมาอีกไหม เก่งเลยบอกเรื่องราวทั้งหมดได้แค่นี้ ทุกคนแยกย้าย ตอนแรกเนตรกับเก่ง ตั้งใจที่จะนอนค้างที่บ้านแม่อีกหนึ่งคืน แต่พอเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ บรรยากาศมันไม่ชวนให้อยู่ต่อเลย ระหว่างนั่งรถกลับ เนตรได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เหน็ดเหนื่อยและอ่อนล้า ว่าจริงๆแล้ว เนตรไม่ได้อยากได้สมบัติอะไรเลยทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง หรืออะไรทุกอย่าง ตอนนี้เนตรแค่สงสารแม่ ที่ต้องมาเจอกับเรื่องพวกนี้ ตายไปแล้วก็ต้องมาเจอลูกหลานแต่ละคน รุมถึงสมบัติกันบ้าบอไปหมด เนตรเสียใจที่ไม่ได้มาอยู่ดูแลแม่อย่างที่ควรจะเป็น สิ่งเดียวที่เนตรรู้สึกผิด ก็คือเรื่องนี้แหละ เก่งได้จับมือให้กำลังใจเนตร พร้อมกับบอกว่าไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้ที่ก่อนเราขึ้นรถกลับ แม่ได้ออกมาส่งเราที่หน้าบ้าน พร้อมกับบอกกับเก่งว่า ขอบใจที่ช่วยดูแลน้องเนตรเป็นอย่างดีนะลูก แม่ไม่มีอะไรให้ ไม่มีอะไรเหลือไว้เลยสักอย่าง แม่เสียใจ แต่ยังไงก็ฝากเก่งดูแลลูกของแม่ให้ดีแบบนี้ตลอดไปนะลูก เก่งพยักหน้าและยิ้มรับปาก แล้วก็ขับรถออกมา เนตรได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้หนักมาก จากความที่คิดถึงแม่ เสียใจมากที่เพิ่งรู้ว่าแม่ยังรักและเป็นห่วงเนตรอยู่เสมอ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เนตรคิดมาตลอดว่าเนตรเป็นลูกที่แม่ไม่รัก วันเวลาหลังจากนั้นผ่านมาไม่นาน ที่ร้านของยายแสงก็ปิดตัวลง ไม่มีการค้าการขาย พงและเมียก็ต้องย้ายออกไปจากบ้านหลังนั้นเพราะหนีเจ้าหนี้ ตอนนี้ได้หนีไปไหนแล้ว ก็ไม่มีใครรับรู้ได้ พัดเองก็มีข่าวว่าถูกจับเข้าคุก เพราะไปขโมยของที่ห้างแห่งหนึ่ง แล้วเอาของที่ขโมยมาไปขายเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้พนันที่ยังไม่เลิก ไม่จบไม่สิ้นสักที ถึงจะเป็นพี่น้องคลานตามกันมา เนตรเองก็ทำอะไรมากไม่ได้ นอกจากมองดูแบบห่างๆอย่างห่วงๆ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเวียนว่ายไปตามเวรตามกรรมของมันเองก็เท่านั้นสำหรับยายแสงผู้ที่เป็นแม่ เนตรและเก่งถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ตลอด ตอนนี้เก่งไม่รู้ว่าแม่ไปไหน หรืออยู่ที่ไหน เพราะสัมผัสไม่ได้เลย แต่ที่รู้แน่ๆ คือแม่ได้ปล่อยวางเรื่องลูกๆ ปล่อยวางทุกสิ่งที่ยึดติดเอาไว้เกือบหมดแล้ว อาจจะไปใช้เวรใช้กรรมของตัวเองที่ได้กระทำมา หรือไปเกิดใหม่ในชาติภพต่อไปแล้วก็ไม่รู้ได้